มันเกิดการปะทะขึ้นมาจริงๆนะ ในปีนี้ หรือว่าในปีหน้าครับ ลองดูฮะ สิ่งก่อสร้างต่างๆครับที่มันอยู่ในเขตภูมะเขือ ไม่ว่าจะเป็นบันไดนะฮะ หรือว่าถนนเนี่ย ท่านผู้ชมก็ลองดูเอาแล้วกัน หรืออาจจะเป็นพื้นที่อื่นๆฮะ หายวับไปกับตา ทหารไทยเนี่ยท่านผู้ชมครับ ผมพูดตามตรงนะ เขาก็เก็บกดมานานแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดนะ ทุกวันเนี่ยเขาคิด รอวันที่ว่าผู้บังคับบัญชาจะสั่งลุย เขาก็ลุย แต่ว่างานนี้ฮะเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยที่มันมีการสร้างขึ้นมาดัดแปลงสภาพ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็ค SNIPER ครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชานำมาเสนอกันต่อครับ เสนอกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ก็เพราะว่ามันมีเรื่องทุกวันก็นำเสนอทุกวัน ทีนี้เรื่องที่เราจะต้องมีการพูดถึงกันในวันนี้นะฮะก็คงจะต้องเป็นจุดใหญ่แล้ว ที่ณขณะนี้ครับโซเชียลมีเดียก็ได้มีการพูดถึงกันเป็นอย่างมากครับ ก็คือพื้นที่ภูมะเขือ ภูมะเขือเนี่ยได้มีการถูกพูดถึงกันหนักมากฮะโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ แต่ว่าก่อนอื่นนะจะต้องทำความเข้าใจกันหนึ่งอย่างว่า ภูมะเขือนะครับ ที่เรากำลังพูดถึงกันทุกวันนี้นะฮะท่านผู้ชม เราต้องแยกกันให้ออกว่าสถานการณ์ที่ทหารกัมพูชา มีการบุกขึ้นมาฮะแล้วก็ยึดครองพื้นที่เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นฮะในช่วงปีนี้ เดือนนี้หรือว่าเดือนที่แล้ว แต่ในความเป็นจริงนะฮะภูมะเขือเนี่ยนะครับฐานกัมพูชา เขาได้มีการนำกำลังพลขึ้นมา วางกำลังในพื้นที่ดังกล่าวนานแล้วครับ คือได้มีการวางกำลังก่อนที่จะเกิดการปะทะกันครับในปี ห้าสี่ ซึ่งแปลว่าระหว่างในปี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม เนี่ยนะครับ มันเริ่มที่จะมีการเข้ามาวางกำลังกันแล้ว และในห้วงเวลาดังกล่าวท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าคนรุ่นหลังเนี่ยยังจำความกันได้ครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะฮะมันเกิดเรื่องของข้อพิพาทที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ปราสาท โดยเฉพาะเขาพระวิหารนะครับ ต้องมีการนำเรื่องนี้ขึ้นสู่ศาลโลกครับ ไอ ซี เจ แล้วก็ในช่วงเวลานั้นท่านผู้ชมครับ มันก็จะมีการเคลื่อนกำลังกันครับที่มาจากทั้งสองฝ่าย ฝ่ายไทยก็มีการเคลื่อนกำลังกันเข้าไป แต่ปัญหามันก็คือว่าเราจะเปิดก่อนก็ไม่ได้ ไอ้เขาจะเปิดก่อนก็ไม่ได้ เพราะว่าใครเปิดก่อนเนี่ยถือว่าเสียเปรียบครับ ก็จะได้นำหลักฐานตรงนี้นะครับไปขึ้นสู่ประชาคมโลกว่า ประเทศหนึ่งหรือสองเนี่ยเป็นผู้ต้องการก่อสงคราม เมื่อทหารไทยกับทหารกัมพูชาต่างก็มีการเคลื่อนกำลังเข้ามา และก็ตลอดปีนะฮะตั้งแต่ปีห้าหนึ่งมาถึงปีห้าสี่เนี่ยมันก็เริ่มที่จะมีการปะทะกันอย่างปะปาย โดยเฉพาะพื้นที่ภูมะเขือฮะ ทีนี้ศาลโลกเนี่ยก็เริ่มจะมีการตัดสินแล้วนะเรื่องของคดีความ ทีนี้มันมีใจความหนึ่งท่านผู้ชม เรื่องของพื้นที่รอบตัวปราสาทฮะก็เป็นคดีเก่าที่มันพัวพันกันมา แต่ว่ามันมีอยู่ข้อหนึ่งฮะที่ศาลเนี่ยบอกว่าบางพื้นที่นะครับจะต้องให้ไทยกับกัมพูชาต้องไปคุยกันเองฮะคือศาลเนี่ยก็ไม่ตัดสิน เมื่อศาลไม่ตัดสินนะฮะทีนี้ก็ปรากฏว่า ถ้าหากว่าเราจะไปคุยกับกัมพูชาหรือกัมพูชาจะมาคุยกับฝั่งไทย แน่นอนนะฮะต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็ต้องอ้างสิทธิ์ครับฝั่งโน้นเขาก็อ้าง ใช้มาตราแผนที่หนึ่งต่อสองแสนไทยก็ต้องอ้างมาตราแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น ทีนี้มันก็ต้องมาดูกันนะและถ้าหากว่าต่างคนต่างอ้างแน่นอนแหละคือถ้าเรายืนยันว่าเอาหนึ่งต่อห้าหมื่น เราก็ต้องใช้กำลังทหารผลักดันกลับไปแต่ว่าในขณะเดียวกัน ฝ่ายโน้นเขาก็อ้างหนึ่งต่อสองแสนเขาก็ต้องใช้กำลังทหารคืบคลานเข้ามา คำถามมันก็คือว่าแล้วใครจะเปิดก่อนฮะในเมื่อเรามีพื้นฐานว่า เรายังอยู่ในความเป็นสากลจะไม่มีใครเปิดก่อนเพราะฉะนั้นครับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่พัวพันกันมา คุณเข้ามาอยู่เราก็อยู่ฮะแต่ว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยนะครับเขา เล่นโซเชียลมีเดียฮะถ่ายทั้งภาพถ่ายทั้งคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็มีการสร้างบันไดขึ้นมาสร้างกระเช้าขึ้นมาเพื่อต้องการให้ คนกัมพูชาเขารู้ว่าตอนนี้ ยึดครองภูมะเขือแต่ว่าในขณะที่ฝ่ายไทยเงียบกริบครับจนทำให้ท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่สบอารมณ์กับเรื่องนี้ครับ การที่ฐานกัมพูชาเขาได้มีการเข้ามาใช้พื้นที่หรือวางกำลังดังกล่าวเนี่ยนะครับแล้วก็สนั่นโซเชียลมีเดียมันเป็นเหมือนดาบสองคม แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับมันมีหนึ่งคมแหละทำให้ทหารไทยเนี่ยก็สามารถรู้ที่ตั้ง แล้วก็การดัดแปลงสภาพภูมิประเทศเนี่ยนะครับ ก็ถือว่ามันผิดข้อตกลงฮะ เอ็ม โอ ยู แต่ว่าในขณะที่ทหารไทยเนี่ยมักจะไม่มีการเผยแพร่ภาพมากนัก ก็เนื่องมาจากว่าเราเนี่ยก็ต้องการตั้งฐาน เป็นความลับครับปกปิด ไม่ต้องการที่จะให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรับรู้ที่ตั้ง ทางทหาร ถ้าหากว่า มันเกิดการปะทะกันขึ้นมาครับเราเนี่ยสามารถรู้จุดของเขาได้อย่างชัดเจน ชัดเจนมากแต่ว่าในขณะที่เขาเนี่ยต้องสุ่มเอาฮะ ต้องสุ่มที่จะเล่นกับฐานปฏิบัติการในฝั่งเรา ภูมะเขือนะฮะมันเป็นพื้นที่ทับซ้อนกันต่างฝ่ายต่างก็อ้างสิทธิ์เพราะฉะนั้นในเมื่อเขามีการเข้ามาวางกำลังเราก็มีการเข้าไปวางกำลังเหมือนกันทีนี้หากว่าเราจะไล่เขาเขาก็ไม่ไปนะครับเขาก็ยังอ้างว่าก็เป็นดินแดนของเขา อย่างที่กล่าวว่าเราจะมีการเปิดก่อนก็ไม่ได้ ทีนี้หากว่าเราอยากจะเปิดก่อนครับขึ้นอยู่กับรัฐบาลเลยครับแต่ว่าเรื่องนี้ผมเชื่อมั่นได้ว่า ไม่มีรัฐบาลชุดไหนครับที่จะกล้าพอที่จะสั่งให้ทหาร ทำการขับไล่ ผู้บุกรุกโดยมีการใช้กำลังทหารเข้าไปเปิดเขาก่อน แต่ว่าในช่วงเวลานี้ก็ต้องยอมรับนะว่าฝ่ายนู้นเนี่ยเขาก็เปิดเกมลุกทุกทิศทุกทางฮะในแง่ของการใช้มวลชนเข้ามาป่วนหรือแม้แต่ในแง่ของการส่งทหารเข้ามาป่วน ฝ่ายไทยเราเองเนี่ยก็ต้องมีความอดทนอดกลั้นกันมากฮะโดยเฉพาะทหารเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่นะเขาเจอปัญหากันทุกวัน ขณะประชาชนเนี่ยนะฮะยังรับรู้ซึ่งความรู้สึกกันได้ ท่านผู้ชมครับเรื่องของภูมะเขือนะที่มันเป็นประเด็นคาราคาซังกันมาเนี่ยนะครับจนทำให้ โซเชียลมีเดียของกัมพูชาเนี่ยเขาก็เริ่มเดินเกมแล้ว เดินเกมอย่างไรนะที่จะทำให้คนไทยเนี่ยมองทหารในแง่ลบซึ่งเราก็มองว่าเขาน่าจะเริ่มทำสำเร็จแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ปราสาทตาควายปราสาทตาเหมือนทมแล้วก็ที่ภูมะเขือ ท่านผู้ชมครับอย่าไปโทษทหารฮะทหารเนี่ยตอนนี้ก็ต้องปฏิบัติตามภายใต้รัฐธรรมนูญนะฮะ จะไปเปิดเองก็ไม่ได้ครับหากว่าต้องการจะเปิดรัฐบาลสั่งมาสินะฮะ อย่างเรื่องรั้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ง่ายดายมากเลยครับไม่ได้สั่งให้ไปลบนะ สั่งให้สร้างรั้วเนี่ยนะครับรัฐบาลยังไม่กล้าสั่งเลยเพราะว่ากลัวฝ่ายนู้นนะ เขาจะโมโหโกธาหรือแม้แต่อาจจะมีการเข้ามาปะทะกันก็ได้ ถ้ารัฐบาลสั่งทหารก็จะจัดการอย่างเด็ดขาดทุกเรื่องฮะหรือแม้แต่ภูมะเขือรัฐบาลสั่งคำเดียวครับบอกว่าเอ้ยเอาดินแดนภูมะเขือคืนมาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวทหารจะเข้าตีให้ดู ว่าเรื่องราวดังกล่าวนั้นมันจะบานปลายกันไปอีกนานไหมมันจะยืดเยื้อกันไปอีกนานไหม แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะที่เราเนี่ยก็สามารถรับรู้ได้ว่า มันเกิดการปะทะขึ้นมาจริงๆนะ ในปีนี้ หรือว่าในปีหน้าครับ ลองดูฮะ สิ่งก่อสร้างต่างๆครับที่มันอยู่ในเขตภูมะเขือ ไม่ว่าจะเป็นบันไดนะฮะหรือว่าถนนเนี่ย ท่านผู้ชมก็ลองดูเอาแล้วกันหรืออาจจะเป็นพื้นที่อื่นๆฮะ หายวับไปกับตาทหารไทยเนี่ยท่านผู้ชมครับ ผมพูดตามตรงนะเขาก็เก็บกดมานานแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดนะทุกวันเนี่ยเขาคิด รอวันที่ว่าผู้บังคับบัญชาจะสั่งลุยเขาก็ลุย แต่ว่างานนี้ฮะเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยที่มันมีการสร้างขึ้นมาดัดแปลงสภาพภูมิประเทศ ไม่เหลือฮะหมดก็นำมาเสนอเป็นข่าวสวัสดีครับ